หนองคาย เมืองชายแดนเล็กๆในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตั้งอยู่ตรงข้ามกับนครหลวงเวียงจันทร์ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เพียงแค่แม่น้ำโขงกั้นกลาง หนองคาย เมืองที่เต็มไปด้วยนานาอารยธรรม ชุมชนน่าอยู่ ผู้คนน่ารัก
นับจากจังหวัดหนองคายได้มอบพิพิธภัณฑ์ จังหวัดหนองคายให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ดูแลเมื่อครั้งกันนั้นที่ผ่านมา องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายนอกจากได้รับอาคารสถานที่แล้วยังได้รับ วัตถุที่เป็นของเกี่ยวสืบเนื่องในพื้นที่จังหวัดหนองคายไว้ในบริเวณ พิพิธภัณฑ์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายได้จัดเป็นสัดเป็นส่วน เพื่อที่จะได้ให้คนได้เข้าถึงได้ทราบประวัติศาสตร์ที่ยึดโยงเกี่ยวเนื่องกันภายในจังหวัดหนองคายและเกี่ยวเนื่อง ของประเทศไทยโดยเฉพาะความภูมิใจของชาวจังหวัดหนองคายเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าได้เสด็จมาที่ท่าเสด็จได้ได้ทรงฉายพระรูปหน้าบริเวณหน้าพิพิธภัณฑ์ซึ่งก็เป็นศาลาการแห่งแรกของจังหวัดหนองคาย และนอกจากนั้นแล้วเราก็ได้มีการจัดเป็นสัดส่วนเพื่อแบ่งแยกให้ชัดเจนในยุคในสมัย อีกทั้งมีคำอธิบายที่เป็นทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษซึ่งเราได้มีการปรับปรุงพัฒนาอยู่เป็นเนืองนิด และในปัจจุบันเนื่องจากว่าคนจังหวัดหนองคาย ได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการกีฬาและอีกหลายเรื่อง จึงได้เพิ่มห้องอีกห้องหนึ่งเรียกว่าห้องเกียรติยศ เช่นนักกีฬาที่จะได้จารึกในห้องเกียรติยศก็จะต้องผ่าน แมตช์ระหว่างนานาชาติและได้เหรียญทองเป็นกติกา ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายในฐานะผู้ดูแลก็จะนำชื่อและประวัติไปจารึกเพื่อที่ได้เป็นประวัติศาสตร์อันสำคัญความภาคภูมิใจแห่งท่านเหล่านั้นเพื่อคนรุ่นหลังที่เขาไปดูประวัติศาสตร์ก็จะได้เกิดความภาคภูมิใจ และนอกจากนั้นแล้วเมื่อเกิดเหตุการณ์อันสำคัญของบ้านเมือง เช่นเรื่องโควิด สิบเก้า เราก็จะมีการจัดแสดง ในการบริหารจัดการภายในจังหวัดหนองคายในเรื่องโควิด สิบเก้า เมื่อระยะเวลาผ่านพ้นไป ห้าสิบ ปี ร้อย ปีแล้วรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนก็จะได้มาดูว่าวิธีการจัดการโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นในโลกแห่งนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หกสิบสี่ และ หกสิบห้า ระบบจังหวัดหนองคายได้มีกระบวนการจัดการอย่างไร
พิพิธภัณฑ์จังหวัดหนองคายแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ศาลากลางหลังแรกของจังหวัดหนองคาย ซึ่งก่อสร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยสี่สิบ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สภาวัฒนธรรมจังหวัดหนองคายได้จัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์จังหวัดหนองคาย เป็นแหล่งรวมสรรพความรู้ มรดกทางวัฒนธรรมท้องถิ่น และมอบให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย โดยกองการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมดูแล ซึ่งพิพิธภัณฑ์จังหวัดหนองคายได้จัดรูปแบบภายในเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวเป็นห้องต่างๆทั้งสิ้น เจ็ด ห้อง ดังนี้ ห้องที่หนึ่ง อัตลักษณ์หนองคาย ภายในห้องจะแสดงข้อมูลทั่วไปของจังหวัดหนองคาย ภูมิศาสตร์ที่ตั้งของจังหวัด โดยมีแผนที่และแผนผังประกอบ ทำให้เห็นขอบเขตการเชื่อมโยงกับภูมิภาคอื่นๆ พร้อมทั้งแสดงสถานที่สำคัญของจังหวัดไว้ เช่น เจดีย์เมืองล่าหนอง พระธาตุบางพวน อนุสาวรีย์ปราบฮ่อ ศาลากลางจังหวัดหลังเก่า ห้องที่สอง บุคคลสำคัญ จัดแสดงภาพบุคคลสำคัญที่สร้างบ้านแปลงเมือง สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดหนองคาย อาทิ พลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอ กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และเจ้าจอมมารดาสังวาล พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ได้รับพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เป็นแม่ทัพใหญ่ยกไปปราบฮ่อ ณ ทุ่งเชียงคำ ตั้งกองบัญชาการอยู่ที่เมืองหนองคาย และได้ดำรงตำแหน่งข้าหลวงต่างพระองค์ สำเร็จราชการมณฑลลาวพวน ต่อมาเป็นมณฑลฝ่ายเหนือและมณฑลอุดร พระปทุมเทวาภิบาล ท้าวเคน พุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ดำรงตำแหน่งพระปทุมเทวาภิบาล ท้าวเคน เป็นเจ้าเมืองหนองคาย สืบต่อจากท้าวสุวอ พระราชนิโรธรังสี คัมภีรปัญญาวิสิทธิ์ ยติคณิสร บวรสังมาราม อรัญญวาสี พระอาจารย์เทศ เทศรังสี เกจิชื่อดังแห่งเมืองหนองคาย แม้จะมรณภาพแล้ว แต่หลักธรรมคำสอนและวัดปฏิบัติยังเป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจชาวพุทธเป็นนิจ ห้องที่สาม โบราณคดี จัดแสดงภาพโบราณคดี การขุดค้นโบราณคดีบ้านโคกคอน ตำบลโคกคอน อำเภอท่าบ่อ เช่น เศษภาชนะดินเผา และเครื่องใช้ที่ทำด้วยหิน ซึ่งชาวบ้านโคกคอนค้นพบ ณ บริเวณที่เป็นที่อยู่อาศัย หลักฐานทางโบราณคดีที่พบในหลุมขุดค้นที่สอง เช่น โครงกระดูกผู้ใหญ่สองโครง ไม่มีศีรษะ มีภาชนะดินเผาวางอยู่หลายใบ มีลูกปัดหิน ตุ๊กตาควายที่ทำจากหิน และภาชนะดินเผาลายเล็บขูดเชือกทาบ เป็นต้น แสดงภาพวิหารวัดอุดมสรรพผล พระสถูปเจดีย์ พระแก้วมรกต พระธาตุดำหรือพระธาตุคำ ศิลาจารึก วัดแดนเมือง ศิลาจารึกเมืองเปงจาน ศิลาจารึกวัดมณีโคตร และศิลาจารึกวัดโสภาพิมุข เป็นต้น ห้องที่สี่ โบราณคดีก่อนประวัติศาสตร์บ้านโคกคอน เป็นการจัดแสดงภาพโบราณคดีไว้ในตู้กระจก เช่น เครื่องมือหินกระเทาะ หม้อ ไห ลายเชือกทาบ ที่ขุดพบที่บ้านโคกคอน เครื่องประดับกำไล และเครื่องใช้สำริด เครื่องปั้นดินเผา และภาชนะดินเผา เป็นต้น ห้องที่ห้า ความหลากหลายทางวัฒนธรรม จัดแสดงภาพวัฒนธรรม ประเพณีที่หลากหลายของชาวไทย ชาวจีน และชาวเวียดนาม ซึ่งมีการอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานตั้งแต่สงครามฝรั่งเศส พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก ในสมัยรัชกาลที่ห้า และหลังสงครามอินโดจีน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ทั้งชาวจีนและชาวยวน มีวิถีชีวิตความเป็นอยู่แบบเรียบง่าย มีความเชื่อทางศาสนา ดังบ้านพักของชาวยวนที่ได้จำลองไว้ในตู้จัดแสดง ราวกับสถานการณ์จริง และศาลเจ้าของชาวจีนจำลอง ห้องที่หก วิถีชีวิตชาวหนองคาย จัดแสดงศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านและเครื่องใช้ในครัวเรือน แสดงเครื่องใช้พื้นบ้าน เช่น โบม หรือกระโบม กระต่ายขูดมะพร้าว หน้าไม้ กระบวยตักน้ำ เขิงร่อนรำ กะโหลง เชี่ยนหมาก เครื่องมือจับสัตว์น้ำต่างๆ เช่น ลอบ ตะข้อง เป็นต้น รวมทั้งจัดแสดงความเชื่อของชาวหนองคาย เช่น ดาบที่ใช้ในการปราบฮ่อ พระไม้ที่มีการแกะสลักที่สวยงาม หนังสือใบลานที่แสดงว่าชาวหนองคายรู้จักทำหนังสือขึ้นใช้เองตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว ห้องที่เจ็ด พระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อเมืองหนองคาย จัดแสดงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบาทสมเด็จพระมหาวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมพระราชโอรสและพระราชธิดา สมเด็จพระราชชนนี สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ที่มีต่อเมืองหนองคาย เช่น พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เสด็จยกฉัตรทองคำสู่พระธาตุบางพวน อำเภอเมืองหนองคาย เสด็จเยี่ยมพระสงฆ์นิกรอำเภอศรีเชียงใหม่ เมื่อเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ณ ที่ว่าการอำเภอศรีเชียงใหม่ เป็นต้น พิพิธภัณฑ์จังหวัดหนองคาย ยินดีต้อนรับทุกท่านได้สัมผัสเรื่องราวที่จะทำให้รู้จักหนองคายได้ดียิ่งขึ้น